สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ก้าวสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยพระคุณ เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในหนังสือกาลาเทียต่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 15 หรือ EP 15 แล้วนะครับ เราก็มาถึงกาลาเทียบทที่ 6 ผมจะสรุปเรื่องราวดังนี้นะครับ ในจดหมายฝากถึงชาวกาลาเทียบทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 6 นี้ ท่านเปาโลก็กล่าวในข้อ 1 ว่า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย แม้จับผู้ใดที่ละเมิดประการใดได้ ท่านซึ่งอยู่ฝ่ายพระวิญญาณ จงช่วยผู้นั้นด้วยใจอ่อนสุภาพให้เขากลับตั้งตัวใหม่ โดยคิดถึงตัวเอง เกรงว่าท่านจะถูกชักจูงให้หลงไปด้วย ในข้อนี้ความหมายก็คือ ท่านเปาโลกล่าวว่าถ้ามีพี่น้องคนใดล้มลงในความบาป คนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณก็ไม่ควรจะไปตำหนิหรือซ้ำเติมเขานะครับ แต่ควรจะเข้าไปช่วยเหลืออย่างอ่อนโยน เพราะว่าวันนี้เขาล้ม พรุ่งนี้อาจจะเป็นเราที่ล้มก็ได้นะครับ พระคำนี้จึงสอนให้เราเป็นผู้กอบกู้และฟื้นฟูเขา ไม่ใช่เป็นผู้พิพากษาเขานะครับ พี่น้องที่รักให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรมาพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผม เรมาที่ได้รับก็คือ ผู้ที่เติบโตฝ่ายวิญญาณจะต้องเป็นผู้ที่ยกชู ไม่ใช่เป็นผู้กดหรือซ้ำเติมนะครับ พระวิญญาณก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 1 ถึง 2 ที่กล่าวว่า อย่าตัดสิน มิฉะนั้นท่านจะถูกตัดสินด้วย เพราะท่านตัดสินผู้อื่นอย่างไร ท่านจะถูกตัดสินอย่างนั้น ท่านตวงให้เขาด้วยทนานอันใด ท่านก็จะได้รับเท่ากับทนานอันนั้น พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าทรงเรียกให้คริสเตียนเราเป็นผู้ฟื้นฟู ไม่ใช่ผู้พิพากษานะครับ คนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณจริงๆ ก็จะอ่อนโยนกับคนที่ล้มลงในบาป เพราะรู้ว่าตัวเองก็เคยล้มมาก่อนเหมือนกัน หรืออาจจะมีวันหนึ่งข้างหน้าที่ตัวเองอาจจะล้มลงได้เช่นกัน มันเป็นความถ่อมสุภาพที่มาจากผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ สมัยก่อนตอนที่ผมเป็นผู้เชื่อใหม่ ตอนนั้นผมก็ค่อนข้างจะเคร่งกฎบัญญัติมาก พอเห็นใครล้มลงในบาป แม้ผมจะไม่พูดอะไรออกมา แต่ว่าในใจผมก็จะคิดตำหนิติเตียนเขาทันที โดยเฉพาะถ้าเขาเป็นถึงผู้นำคริสตจักรหรือเป็นหัวหน้ากลุ่มเซลล์ ผมก็จะคิดว่าทำไมเขาเป็นแบบนี้ไม่น่าเลย แล้วผมก็จะตีตัวออกห่างเขา ลักษณะนี้ก็เป็นพฤติกรรมส่วนใหญ่ของมนุษย์เรานะครับ แต่ว่าเมื่อผมได้มาใช้เวลาแช่อิ่มจุ่มมิดในพระวิญญาณบริสุทธิ์มากๆแล้ว พระองค์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงพระคัมภีร์ข้อนี้อยู่บ่อยๆนะครับ คืออย่าตัดสิน มิฉะนั้นท่านจะถูกตัดสินด้วย คือคำนี้ไม่ได้หมายถึงห้ามตัดสินความผิดของใครๆนะครับ แต่หมายถึงว่าอย่ามีท่าทีผิดๆต่างหาก ตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างาน และกิจการของคุณมีกฎสำหรับพนักงาน และถ้าพนักงานฝ่าฝืน คุณก็จะต้องตัดสินไปตามกฎจริงไหมครับ เพื่อไม่ให้คนอื่นเลียนแบบ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในการอยู่ร่วมกัน แต่คำว่าอย่าตัดสิน มิฉะนั้นท่านจะถูกตัดสิน ตรงนี้หมายถึงอย่ามีท่าทีผิดๆในการมองคนอื่น เช่น อย่าคิดว่าตัวเราเหนือกว่าเขาจนดูถูกเหยียดหยามเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเขา หรืออย่าคิดว่าด้อยกว่าเขาจนตัวเองรู้สึกท้อแท้ใจ เพราะเราทุกคนก็ต้องล้วนรับพระคุณจากพระเจ้าเหมือนเหมือนกัน จริงไหมครับ นี่จึงเป็นความหมายของคำว่าอย่าตัดสินนะครับ ในข้อ 2 ท่านเปาโลก็กล่าวว่า จงช่วยรับภาระของกันและกัน ท่านจึงจะได้ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระคริสต์ พี่น้องที่รักความหมายของคำว่ารับภาระ มันก็คือ ปัญหานะครับ ความทุกข์กายทุกข์ใจ หรือการต่อสู้ในฝ่ายวิญญาณของพี่น้องเรา การช่วยแบกรับภาระของกันและกัน คือการรักแบบที่พระเยซูรัก เป็นการเข้าไปมีส่วนร่วมในความเจ็บปวดของเขานะครับ ไม่ใช่เดินหนี หรือเมินเฉย และนี่แหละครับคือการทำตามบัญญัติของพระคริสต์ บัญญัติของพระคริสต์คืออะไรครับ ก็อยู่ในยอห์นบทที่ 13 ข้อ 34 ที่กล่าวว่า รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองและรักซึ่งกันและกันไงล่ะครับ การทำตามบัญญัตินี้มันไม่ใช่ถูกบังคับด้วยความกลัว ไม่ใช่ทำเพราะกลัวถูกลงโทษนะครับ แต่ทำเพราะรักและเต็มใจที่จะทำ จึงไม่ใช่เป็นทาสของบัญญัติ เรมาพิเศษที่ผมได้รับก็คือ การช่วยแบกภาระของกันและกัน มันก็คือการทำตามบัญญัติของพระคริสต์นั่นเอง พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผมระลึกได้ถึงยอห์นบทที่13 ข้อ 34 นี้นะครับ ที่พระเยซูกล่าวว่าเราให้บัญญัติใหม่แก่ท่านทั้งหลายคือ จงรักซึ่งกันและกัน พวกท่านรักซึ่งกันและกัน เหมือนที่เราได้รักพวกท่าน เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ก็เป็นบัญญัติในพันธสัญญาใหม่นะครับ เรียกว่าบัญญัติรัก แต่ไม่ใช่การพยายามทำตามบัญญัติด้วยเนื้อหนังตัวเอง แต่ทำตามด้วยผลของความรักจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวเรานะครับ แสดงออกได้ด้วยการร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไม่ทอดทิ้งกัน ช่วยพยุงและหนุนใจกันและกันขึ้น เป็นการสะท้อนหัวใจของพระเยซูที่ไม่เคยทิ้งใครไว้กลางทางหรือข้างหลังนะครับ ในข้อ 3 ท่านเปาโลกล่าวว่า เพราะว่าผู้ใดคิดว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ ทั้งๆที่เขาไม่สำคัญอะไรเลย ผู้นั้นก็หลอกตัวเอง พี่น้องที่รักตรงนี้ก็หมายถึงคนที่ไม่ยอมช่วยเหลือผู้อื่น เพราะคิดว่าตัวเองดีกว่าเขาหรือเก่งกว่าเขา คนนั้นก็กำลังหลงตัวเองนะครับ เปาโลเตือนว่า ถ้าเราคิดว่าเราเหนือกว่าคนอื่น เราก็กำลังหลอกตัวเองอยู่ เพราะอะไร ก็เพราะทุกคนก็ล้วนต้องพึ่งพระคุณของพระเจ้าเหมือนกันหมดใช่ไหมครับ เรมาพิเศษที่ผมได้รับก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึง1โครินธ์บทที่10ข้อ12ที่กล่าวว่า ผู้ใดคิดว่าตนมั่นคงดีแล้ว จงระวังเกรงว่าท่านจะล้มลง พี่น้องที่รักครับหัวใจของข่าวประเสริฐแท้ก็คือ ทุกคนล้มเหลว แต่พระเยซูประสบความสำเร็จแทนเรา ดังนั้นใครที่คิดว่าตัวเองดีกว่าเหนือกว่าคนอื่น ไม่ต้องการพระคุณพระเจ้าก็กำลังหลงผิดและเสี่ยงที่จะล้มโดยไม่รู้ตัวนะครับ ข้อ 4 ท่านเปาโลกล่าวต่อไปว่า ทุกคนจงสำรวจการกระทำของตน จึงจะมีอะไรที่จะอวดได้ในตัว ไม่ใช่ไปมัวเปรียบเทียบกับคนอื่น ความหมายก็คือ แทนที่จะมัวเอาแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราควรจะตรวจสอบชีวิตตัวเองสำรวจดูว่าตัวเรากำลังก้าวหน้าไหม ความก้าวหน้าหมายถึงเรากำลังเดินตามพระวิญญาณอยู่หรือเปล่า การเปรียบเทียบมันมักจะนำไปสู่ความเย่อหยิ่ง คิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น หรือในทางกลับกันก็อาจนำไปสู่ความท้อแท้ใจ เพราะคิดว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น แต่การพิจารณาตัวเองอย่างซื่อสัตย์มันจะทำให้เรารู้ว่าเรายังจะต้องเติบโตขึ้นอีกแค่ไหนเพียงไร อาเมนไหมครับพี่น้อง เรมาที่ผมได้รับก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผมระลึกได้ถึงสดุดีบทที่139ข้อ23ถึง24ที่กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงตรวจค้นข้าพระองค์และทรงรู้จักจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงทดสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักความคิดของข้าพระองค์ ขอทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่ และขอทรงนำข้าพระองค์ไปในทางนิรันดร์ พี่น้องที่รักครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าจิตใจฝ่ายวิญญาณมันไม่ใช่จิตใจที่คิดแต่จะเอาชนะคนอื่นแต่เป็นจิตใจที่มีความจริงใจต่อพระเจ้านะครับพระเจ้าสนใจจิตใจภายในของเรา ไม่ใช่รูปร่างหน้าตาหรือภาพลักษณ์ของเราเทียบกับคนอื่น ให้คุณลองอธิษฐานตามสดุดีบทที่139 2ข้อนี้นะครับขอพระองค์ค้นดูจิตใจของคุณทดสอบคุณเพื่อจะทำให้คุณได้รู้จักตัวคุณเองอย่างถูกต้องโดยไม่คิดไปเองนะครับแล้วคุณก็จะไม่ล้มลงด้วยความประมาทนะครับ ในข้อ 5 ท่านเปาโลก็กล่าวว่าเพราะแต่ละคนต้องแบกภาระของตนเอง ความหมายก็คือแม้เราต้องช่วยกันแบกภาระซึ่งกันและกันแล้วแต่ก็อาจจะมีภาระบางอย่างที่ไม่มีใครจะมาช่วยแบกแทนคุณได้นะครับ ตัวอย่างเช่นไม่มีใครจะมาเชื่อแทนคุณหรือตอบสนองต่อพระเจ้าแทนคุณหรือเดินตามพระวิญญาณแทนคุณ หรือฟังเสียงของพระองค์แทนคุณ สิ่งเหล่านี้คุณจะต้องแบกเองนะครับ ในข้อ 6 ท่านเปาโลจบท้ายด้วยคำว่า ส่วนผู้ที่รับคำสอนจงแบ่งปันสิ่งดีทุกอย่างให้แก่ผู้สอนตนเถิด ตรงนี้ก็หมายถึงการถวายนะครับ และการให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้าที่สอนพระคัมภีร์แบ่งปันสิ่งที่ดีทุกอย่างให้แก่ผู้สอน เปาโลไม่ได้หมายถึงเงินอย่างเดียวนะครับ แต่หมายถึงทุกสิ่งที่ดีและเป็นพระพร เช่น อาจจะเป็นคำหนุนจิตชูใจ หรือเป็นความช่วยเหลือบางอย่าง หรือการให้เกียรติกัน การสนับสนุนพันธกิจ เพราะอะไร เพราะผู้ที่สอนก็คือผู้ที่เสียสละเวลาของเขา เพื่อให้คุณได้รู้จักเข้าใจพระคำพระเจ้าอย่างถูกต้องชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมครับ เรมาที่ผมได้รับก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่ 10 ข้อ 10 ที่พระเยซูกล่าวว่า คนที่ทำงานก็สมควรจะได้อาหารกิน ความหมายก็คือผู้รับใช้พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นผู้รับใช้เต็มเวลา หรือผู้รับใช้ที่ทำธุรกิจการงานไปด้วย เขาก็ควรจะได้รับการดูแล ผู้สอนคนอื่นก็ควรจะได้รับการใส่ใจดูแลจากผู้รับคำสอนนะครับ ผมเองเวลาฟังคำสอนคำเทศนาของใครใน YouTube ฟังแล้วทำให้ผมมีความเข้าใจพระคัมภีร์แจ่มแจ้งชัดเจนขึ้น ฟังแล้วทำให้จิตวิญญาณของผมเติบโตในความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างถูกต้องมากขึ้น ฟังแล้วได้รับการหนุนจิตชูใจหรือเสริมสร้างด้วยคำสอนที่บริสุทธิ์ ผมก็จะทักไปขอหมายเลขบัญชีธนาคารของผู้สอนคนนั้นนะครับ โดยไม่ได้สนใจว่าเป็นคริสตจักรไหนอยู่ในคริสตจักรไหน และก็จะถวายทรัพย์เพื่อสนับสนุนพันธกิจของเขา เพราะเขาจะต้องเสียเวลามานั่งทำคลิปอัปโหลดไว้ใน YouTube คือผมไม่ได้จำกัดตัวเองว่าจะต้องถวายให้กับคริสตจักรของตัวเองเท่านั้น ใครก็ตามที่มีคำสอนดีๆ บริสุทธิ์และถูกต้องทำให้ผมใกล้ชิดพระเจ้าและรักพระเจ้ามากขึ้น ผมก็จะถวายคนนั้น ดังที่ท่านเปาโลกล่าวไว้ในข้อ 6 ว่า ส่วนผู้ที่รับคำสอนจงแบ่งปันสิ่งดีทุกอย่างให้แก่ผู้ที่สอนตนเถิด แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้คุณอย่าเข้าใจผิดคิดว่านี่เป็นกฎบัญญัติที่บังคับให้จะต้องทำตาม ถ้าไม่ทำแล้วพระเจ้าจะลงโทษ ถ้าไม่ทำพระเจ้าจะไม่อวยพรคุณ ไม่ใช่เลยนะครับ สำหรับพันธสัญญาใหม่ พระเจ้าไม่ได้บังคับหรือฝืนใจให้คุณจะต้องทำ แต่พระเจ้าต้องการให้ถวายด้วยใจชื่นชมยินดีและเต็มใจ มันเป็นการตอบสนองต่อพระคุณที่คุณได้รับด้วยความรัก ไม่ใช่ด้วยการถูกควบคุมบังคับ ด้วยความกลัวในกฎบัญญัตินะครับ เอาละครับถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกัน ให้คุณพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ คำถามก็คือ ข้อแรก คุณเป็นคริสเตียนคุณมักมีท่าทีอย่างไร เมื่อเห็นพี่น้องล้มลงในบาป คุณเข้าไปช่วยยกชูเขาขึ้น หรือเดินผ่านไป หรือซ้ำเติม ข้อ 2 คุณเคยแบกภาระของผู้อื่นด้วยใจรักหรือเปล่า หรือใจของคุณเริ่มเฉยชา และห่วงตัวเองมากกว่าพี่น้อง ข้อ 3 คุณกำลังเปรียบเทียบชีวิตฝ่ายวิญญาณของตัวเองกับใครอยู่หรือเปล่า แล้วการเปรียบเทียบนั้นทำให้คุณเย่อหยิ่งหรือท้อแท้ คุณควรจะปรับท่าทีใหม่อย่างไร ข้อ 4 คุณเคยคิดเข้าข้างตัวเองไหมว่า ฉันเป็นคนดีพร้อมแล้ว จนลืมไปว่าทุกลมหายใจยังต้องพึ่งพระคุณของพระเจ้าอยู่ทุกวัน ข้อ 5 คุณตอบแทนผู้ที่เลี้ยงดูจิตวิญญาณของคุณอย่างไรบ้าง ด้วยความรัก การหนุนใจ หรือเป็นเพียงผู้รับอยู่ฝ่ายเดียว ให้คุณทบทวนตัวเอง และอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยให้คุณรู้ตัวนะครับ แล้วร่วมสนุกกันด้วยการพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ พรุ่งนี้เราจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อในหัวข้อถัดไป เพื่อคุณจะรับพระคุณอย่างเต็มเปี่ยม และส่งต่อพระคุณพระเจ้าไปยังคนอื่นได้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ